แม่ แม่โอนเงินไปไหนตั้งแสนหนึ่ง
เออคือคือแม่ให้น้องโจ๊กเกอร์เขายืมแม่เขาไม่สบายต้องเอาเงินไปรักษา
แม่รู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้จะมาหลอกแม่เขาไม่ได้จริงจังอะไรกับแม่เลยนะ
อย่ามาพูดอย่างนี้นะนี่นิวน้องโจ๊กเกอร์เขาเป็นคนดีอย่างน้อยเขาก็ไม่ทำให้แม่เหงาตั้งแต่ลูกเป็นหมอมานี่แม่ได้กินข้าวคนเดียวทุกวัน
ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นคนเก็บเงินและเก็บบัตรทุกอย่างของแม่ไว้เอง
ไม่ได้นะนี่นิวเดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีค่ะมีเคสฉุกเฉินเหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวหมอออกไปตอนนี้เลย
อารมณ์เสียฉีดน้ำหอมให้ตัวหอมๆรอน้องโจ๊กเกอร์ดีกว่าน้ำหอมมิเซนฮอลิเดย์ฉีดกลิ่น cuddle น้องโจ๊กเกอร์จะได้อยากกอดอยากฟัดอยากทะนุถนอม
มาแล้วครับเจ๊พรคนสวย
มาสักทีพี่ละคิดถึงน้องโจ๊กเกอร์จะแย่อยู่แหละ
วันนี้ที่ผมมาช้าเพราะรถผมพัง
ฮะ
นี่ผมก็รีบเดินมาเลยนะกลัวพี่พรหิวข้าวปวดขาหมดเลยเนี่ย
ตายแล้วเดินมาเลยเหรอโธ่น้องโจ๊กเกอร์ของพี่
เออผมว่าจะยืมเงินพี่พรไปซ่อมรถหน่อยครับพี่
ตอนนี้พี่ไม่มีเงินเลยยายนี่นิวน่ะยึดเงินพี่ไปหมด
อะไรนะ
มันบอกว่าเธอน่ะจะมาหลอกพี่คิดได้ยังไง
เซ็งว่ะนั่งหมอตัวดีมันยึดเงินแม่ไปหมดแล้ว มันน่าจะรู้ทันว่าเราไปหลอกแม่มัน
เฮ้ยของหนูยิ่งหนักกว่า ไอ้นักธุรกิจนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เข้าใกล้หน่อยก็สั่นทำท่าเหมือนอยากจะเห็นผี
แล้วหลอกเอาอะไรมาได้บ้างล่ะ
ยังไม่ได้อะไรถึงไหนเลย มันก็กลัวหนีกลับบ้านไปแล้ว เฮ้ย
อะไรวะ
เจ้าของห้องให้เวลาเราอาทิตย์หนึ่งแล้วเราจะไปหาที่ไหนมาจ่าย
ต้องจัดการนางหมอนี่นิว
คุณแม่มีอะไรกินบ้างหิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว
ร้อยวันพันปีไม่เคยกินข้าวอยู่ที่บ้านวันนี้เป็นอะไรขึ้นมา
นิวคงไม่มีเวลาให้แม่จริงๆแหละแม่ก็เลยเหงางั้นเดี๋ยวต่อไปอ่ะนิวจะมากินข้าวที่บ้านกับแม่ทุกวันเลยนะ
จริงเหรอลูก
จริงสิแม่
จ้ะลูก
หนูขอโทษนะที่หนูไม่ค่อยมีเวลาให้แม่เลยอ่ะ
จ๋า
มาแล้วครับพี่พร
มาแล้วเหรอน้องโจ๊กเกอร์
สวัสดีครับคุณหมอนี่นิว
นี่นิวลูกเดี๋ยวน้องโจ๊กเกอร์เขาจะย้ายมาอยู่บ้านกับเรานะ
ว่าไงนะแม่
น้องโจ๊กเกอร์เขาลำบากเขาไม่มีที่อยู่ไหนๆก็มาช่วยงานในร้านแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเลย
ไม่ได้ หนูจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้มาเกาะแม่กินอีกต่อไปแล้ว
นี่นิวพูดให้มันดีๆหน่อยสิ
ถ้ามีหนูก็ต้องไม่มีไอ้ผู้ชายคนนี้
นี่นิวเกินไปแล้วนะลูกมันงี่เง่าเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลแม่เลือกน้องโจ๊กเกอร์ ไปเลยตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยแล้วก็เอาเงินกับบัตรที่ยึดฉันไปคืนฉันมาด้วยนะ น้องโจ๊กเกอร์อย่าถือสาเลยนะเจ็บตรงไหนไหม
ผมคงเป็นต้นเหตุที่ทำให้หมอโกรธ
ช่างมันเถอะไม่ต้องไปสนใจมันมามาฉีดน้ำหอมให้สดชื่นก่อนน้ำหอมวินเซนต์ฮอลิเดย์ ฉีดกลิ่น cuddle เหมือนพี่นะจะได้น่ากอดน่าฟัดน่าทะนุถนอม หอมมากเลยน่าฟัดจังเลย
คุณหมอเป็นไรครับ เฮ้ยร้องไห้ เอ้าจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวสิคุยกันก่อน
จะมาซ้ำเติมอะไรเรา เราไม่มีอารมณ์เถียงด้วยหรอกนะ
เดี๋ยวนี่นิว มีอะไรไม่สบายใจบอกเราเลยนะ
แม่เราหลงผู้ชายจนถึงขั้นยอมตัดแม่ตัดลูกกับเราเลย
เขาอาจจะรักแม่เธอจริงๆก็ได้
เธอก็รู้ว่าถ้าเราได้กลิ่นใครเราจะรู้นิสัยของคนนั้น
แต่ตอนเราคบกันทำไมเธอไม่รู้นิสัยเราล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอเป็นคนยังไง
อยากรู้ไหมว่าเราเป็นคนยังไงเป็นคนจริงใจถ้ารักใครแล้วเราไม่เคยลืมคนนั้นเลยนะ
เธอจะพาเราไปไหน
งานสถาปนาบึงกาฬครับ
อ๋อ เราจำได้ เมื่อก่อนเรามาตอนที่
ตอนที่เราคบกัน ไปไปเล่นเล่นกันเดี๋ยวคุณจะได้หายเครียด
มะเหมียวได้อะไรเต็มที่เลยแพงเท่าไหร่ก็จัดไปเลยพี่หลอกเงินยายแก่มาได้แล้ว
พี่ได้มาเท่าไหร่ล่ะรอบเนี้ย
ทั้งเงินทั้งบัตรอยู่กับพี่เพราะว่าพี่กำจัดหมอนี่นิวได้แล้ว
พี่เก่งมากเลยปะเราไปเลือกของกันทางนู้น
เธอปาแม่นๆนะมิทีนเราอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ
ว่าน่าสวยนะอยากได้เหมือนกันนะ
นี่เออ หนึ่งสองสาม อุ้ยน่ารัก
ก็ตายแม่น่ารักเหมือนเธอเลยนะ หัวก็น่ารักเหมือนเธอเลย เบิดเดียวกินเจ๊งขนาดนั้นตัวนี้นะ
ชุดนี้เซ็กซี่เหมือนกับหนูเลย
อุ๊ยบ้า
เอ้านั่นคุณมาเหมียวเหรอ
อย่าบอกนะว่าเขาสองคนเป็นแฟนกัน
คืนนี้พี่ไม่ได้กลับไปนอนที่ห้องนะช่วงนี้ต้องไปเอาใจยายแก่ก่อน
ใช้เงินของแม่ฉันเพลินเลยนะ
หมอนี่นิว
คุณมิทิน
ต่อไปนี้เตรียมตัวไปนอนข้างถนนได้เลย เพราะฉันจะส่งคลิปนี้ให้แม่ดู แล้วพวกเธอก็จะไม่มีใครให้เกาะแล้ว
ผมไม่คิดเลยว่าผู้หญิงสวยๆเป็นคุณจะเป็นมิจฉาชีพได้ไงอ่ะ
เราเอาคลิปนี้กลับไปให้แม่ดูกันเถอะ อย่าไปเสียเวลาคุยกับโจรพวกนี้เลย
พี่จ็อกเกอร์
เฮ้ยนางหมอนี่นิวนางมารผจญ
เย็นนี้ว่างไหมครับเดี๋ยวผมพาไปกินข้าวครับ
อืม ไปก็ได้
แม้จะผ่านไปกี่ปีคุณยังตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะ
ที่เราตัวหอมเพราะเราใช้น้ำหอมวินเซนต์ไง ตอนนี้เราใช้คอลเลกชันวินเซนต์ Holiday มีให้เลือกตั้งสี่กลิ่นน่ะ เดี๋ยวเราฉีดให้นะ ไป ไปกันเถอะ
ถ้าผมจะพาคุณไปอ่านหนังสือเล่มเดิมคุณจะว่าอะไรไหม แต่รอบนี้ผมจะ เป็นคนเขียนตอนจบเองครับ
เราไม่ให้เธอเขียน แต่เราสองคนจะเป็นคนเขียนด้วยกันต่างหากล่ะ
แม่ปวดขาเดี๋ยวนั่งรออยู่ข้างนอกนะ
ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ
แม่ค้าขอคืนของได้ไหม
ของเป็นอะไรคะ
ซื้อของมาเกินงบให้ตังค์มาพันหนึ่งทอนไปยี่สิบบาทบ้าหรือเปล่า
แต่ปกติอะซื้อแล้วไม่รับคืนนะคะ
ถ้าไม่รับคืนจะเอาตังค์ไหนกินข้าวเหลือตังค์อยู่ยี่สิบบาทจะให้กินพวกเครื่องสำอางพวกนี้เหรอ
คืนก็ได้ แต่ปกติที่ร้านอะไม่ให้ทำแบบนี้นะ แล้วจะคืนตัวไหนบ้างคะเนี่ย
เอาแค่สองอันเนี่ยที่จำเป็น ซื้อของไม่รู้จะคิดคนหาเงินอาจจะตายอยู่แล้ว
สองอันเนี้ยเจ็ดสิบแปดบาท คืนไป เก้าร้อยสองบาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย cushion นามิจัดโปร flash sale อยู่นี่นาคิดตังค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะลูกค้า
เอ้า ไหนตรงป้ายเป็นป้าย flash sale นี่คะ
เอ่อพอดีว่าโปรโมชั่นตรงนั้นเริ่มต้นเดือนหน้าค่ะไม่ใช่เดือนนี้
มันเริ่มตั้งเดือนหน้าแล้วพี่เอามาขึ้นโชว์ทำไมล่ะคะ
ก็เตรียมความพร้อมไงคะพอวันที่หนึ่งก็จะได้ขายเลย
แบบนี้ลูกค้าเข้าใจผิดแย่สิคะ หนูก็นึกว่าร้อยสามสิบเก้า
ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้โปรก็ต้องกลับมาซื้อเดือนหน้านะคะ
อืม งั้นก็ไม่เอาแล้วค่ะ ฮะ ขโมยเหรอ เจ๊ขโมยทำยังไงดี เจ๊มีพี่ผู้ชายอยู่ตรงนั้นพอดีให้เขาช่วยจับไหม พี่คะช่วยจับโจรหน่อยค่ะ
ฮะจนอยู่ไหนครับ
อยู่ในร้านนี้ค่ะพี่เขากำลังขโมยของเยอะมากเลยค่ะ
ครับครับ หยุด ทำอะไร
ปล่อยฉันแกจะทำอะไรปล่อยฉันอยู่นี่
เอาอะไรไป
ปล่อยฉันอยู่นี่ฉันจะมาซื้อของ
เอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้อะไรไปเนี่ย
อะไรของแกเนี่ย
เอ้าเมียมาทำอะไรเนี่ยลักของเขาเหรอ
ฉันมาซื้อของมาจับอะไรฉันเนี่ยฉันรีบไปทำงานอยู่
ทำไมไม่ถอดหมวกเม็ด
ฉันรีบไปทำงาน
เอ้าเมียนโจรเลยเนี่ยเข้ามาในร้านเขาเนี่ย
ฉันรีบไปทำงานสายแล้วเนี่ยโอ๊ย
แล้วของใส่กระเป๋าทำไมกระต้าเขามีให้ใช้ให้ใช้
แกไม่เคยเห็นเหรอถุงผ้าลดโลกร้อนอ้าวไปไปคิดเงินฉันจะไปทำงานอะไรนี่บ้าบอจริงๆเลยคนมาซื้อของดีๆก็ว่าเป็นขโมยบ้าหรือเปล่า เอาอันนี้อันนึงค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ใส่ถุงให้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ้าลูกสาวอยู่ไหนล่ะ เอาเร็วๆ
ไปแม่เสร็จแล้วแต่เขาจะไม่สงสัยใช่ไหม
สงสัยยังไงถุงเราก็มีแล้วแสดงว่าเราซื้อแล้วไป
เอ้า ไม่รับอะไรเพิ่มแล้วเหรอคะ
อ๋อไม่แล้วค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เอ้า คุณป้าอยู่คนเดียวเหรอคะ
จ้ะลูกลูกหลานเขาไปเที่ยวกัน
อ๋อ อยู่คนเดียว แบบนี้ก็เหงาแย่เลยสิคะ
เหงาจ้ะลูกแต่ว่าเขาไม่ให้ไปเขาให้คนแก่เฝ้าร้าน
อยู่เปิดร้านนี่แหละ จะได้ไม่ขาดรายได้ เดี๋ยวหนูขอไปเลือกของก่อนนะคะ เอานี้ค่ะ
เอาอันนึงใช่ไหมลูก ยี่สิบบาทจ้ะ
นี่ค่ะ
นี่จะลูกสี่ร้อยแปดสิบ
เออคุณป้าคะ เมื่อกี้หนูให้ใบพันนี่คะ
เอาให้ไปพันเหรือลูกโทษทีโทษทีป้าตาไม่ดีอ่ะลูกทอนเก้าร้อยแปดสิบครบไหมจ๊ะ
เอ่อใส่ถุงให้หน่อยค่ะ เออป้าคะตังทอนไม่ครบค่ะ
เอ้าป้าให้ไม่ครบเหรือลูกขาดอีกเท่าไหร่
เนี่ยค่ะ ขาดอีกสองร้อย
ขอโทษลูกขอโทษนะป้าตาไม่ดีอ่าเอาไปอีกสองร้อย
โอเคค่ะ ครบแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
มะเหมี่ยวเมื่อวานฉันหยุดเธอไม่ได้เติมของให้ฉันเลยเหรอ
จะเติมได้ยังไงแค่ของฝั่งฉันก็เติมไม่ทันแล้วเนี่ย
จำไว้เลยนะที่หลังฉันจะไม่ช่วยเธอ
ชมพู่ฉันขอยืมไม้ขนไก่หน่อยสิ ทำสิฉันเหรอ
มะเหมี่ยวไม้ขนไก่นะเสร็จยัง
โอ้ยยังใช้ไม่เสร็จเลย ชมพู่ฉันลืมเอาผ้ามาเธอมีไหม
เฮ้ยทำไมไม่รู้จักเตรียม
โยนเพื่อ รถเข็นเธอว่างไหมเอามาให้ฉันยืมหน่อย
เฮ้ยไม่รู้จักเตรียม
เออพี่คะ ไปทะเลาะกันที่อื่นได้ไหม จะเลือกของค่ะ
เออทำไมเธอไม่ทำดีๆเห็นไหมลูกค้าจะเลือกของ
เออขอขอโทษค่ะลูกค้า
ร้านนี้แค่ห้าสิบบาทเอง ไม่เอา อันนี้ร้อยสามเก้า อันนี้ร้อยยี่สิบเก้า คิดตังค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ค้าตายแล้วลืมเช็คราคาตัวนี้
เช็คราคาอะไรคะ
ก็เช็คกับร้านสะดวกซื้อไงคะว่าอันไหนถูกกว่ากัน ฮะ อยู่นี่ลดราคาเหลือร้อยเก้าบาทเอง งั้นอันนี้ไม่เอานะคะ เอาสองอันนั่นแหละค่ะ คิดตังค์ได้เลยค่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ทำไมคะ
มาเช็คราคาแล้วซื้อตัวที่ถูกกว่า น่าเกลียดไปไหมคะ
น่าเกลียดยังไงคะ ใครเขาก็อยากซื้อของถูกกันทั้งนั้น
ก็ไม่ได้ว่าค่ะ แต่มาเทียบราคาให้เห็นเห็นแบบเนี้ยมันน่าเกลียด
อ่ะ รับไม่ได้เหรอคะที่ของตัวเองแพงกว่า
ก็ไม่หรอกค่ะ แค่มันดูไม่มีมารยาท
แม่ค้าปากแบบเนี้ยใครจะอยากมาซื้อ
ไม่ซื้อก็ได้นะคะ เชิญค่ะ
แต่ของสองอย่างเนี้ยที่นี่ถูกมากเลยนะ คิดเงินเลยก็ได้ค่ะ
สุดท้ายก็เอาอยู่ดี